สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาชมมะเขือนะคะ สวนของฝั่งสวนของตากับยายอะค่ะ นี่เราก็มารดน้ำมะเขือ มะเขือก็โตได้ที่แล้วนะคะ เขาให้ดอกแล้วค่ะ น่าจะปลูกประมาณได้ประมาณสัก เกือบครึ่งจ้า ตาไปช่วยยายเก็บแตงด้วย นี่ เรามาดูการรดน้ำนะคะ รดน้ำนี่เราก็ต้องแบบรดให้ชุ่มเลยค่ะ รดให้ชุ่ม อันนี้ก็จะทำร่อง จะต้องทำร่องมะเขือ เห็นไหมคะเนี่ย เราก็จะมีร่องพูนดินขึ้น แล้วก็เขาเรียกว่ากบโคน พอกบโคนเสร็จเราก็จะมีเป็นร่องเพื่อพักน้ำ เวลาเรารดน้ำเสร็จ เรารดน้ำเสร็จมันก็จะมีที่ให้พักน้ำ เห็นไหมคะ นี่มะเขือเขาก็จะแบบใช้วิธีการดูดซึมน้ำไปเรื่อยๆ เขาก็จะโตไว นี่ เราก็จะทำแบบเดียวกันทั้งหมดนะคะ เวลารดน้ำไปแล้ว มันก็จะมีที่พักน้ำ เห็นไหมคะ แล้วมะเขือของเราก็จะโตไว และให้ผลผลิตดี ตอนนี้ออกดอกแล้วนะคะ อันนี้ก็คือมะเขือยาวเขียวค่ะ นี่เขาออกดอกแล้ว เดี๋ยวประมาณสัก 2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็น่าจะเก็บผลผลิตได้ สัก 2 อาทิตย์ก็เก็บผลผลิตได้ค่ะ ตอนนี้เขาโต เริ่มจะออกดอก เริ่มจะออกดอกเกือบทุกต้น ต้นนี้ถึงจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แต่อายุเขาได้อะค่ะ อายุได้ อายุได้เขาก็เลยออกดอกก่อน มันอยู่ที่อายุนะคะ ก็จะขุดร่องเหมือนกันนะคะ กบโคนเสร็จแล้วก็จะทำเป็นร่องน้ำ เพื่อที่จะเวลารดน้ำไปก็จะมีที่ได้พักน้ำนะคะ ก็จะดูดซึมน้ำ จะทำให้มะเขือของเราโตไว นี่ก็กำลังจะออกดอกนะคะ ตูมแล้ว นี่ก็ตูมทุกต้นแล้วนะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็ปลูกได้ประมาณ 60 กว่าต้น 60 กว่าต้น ก็ถือว่าไม่มากเท่าไหร่ ไม่มากเท่าไหร่ค่ะ ไม่มากเท่าไหร่ ต้นมะเขือ ความสูงของต้นก็จะไล่เลี่ยกันประมาณเท่าๆกันก็อยู่ประมาณ ความสูงของเขาก็อยู่ประมาณ 15 เซน ตอนนี้น่าจะสูง 15 เซนหรือประมาณ 30 เซนฟุตหนึ่งเนี่ยค่ะ แต่เขาก็ออกดอกแล้วนะคะ แล้วนี่เราก็จะปลูกมะระแซม ปลูกมะระแซม มาดูมะระของเรา นี่น่าจะเป็นดอกมัน ไม่เคยปลูกมะระนะคะ ตอนนี้เรากำลังทดลองปลูกมะระดูว่าการดูแลมะระเป็นยังไง ดูแลยากไหม แต่ตอนนี้เรากำลังศึกษาในเรื่องของต้นมะระ อันนี้เขาก็กำลังจะเลื้อยแล้วนะคะ เห็นไหม มีมือเขาจับ เขากำลังจะเลื้อย เดี๋ยวเราคอยติดตามไปพร้อมๆกันนะคะ มะระของเราก็มีไม่เยอะค่ะ มีไม่กี่ต้นเอง 10 กว่าต้น ตอนนี้เราทดลองปลูกมะระเพื่อที่จะดูการเจริญเติบโต ดูการเลี้ยงดูว่าปลูกยากไหม แล้วก็เราปลูกเพื่อที่จะเอาเมล็ดมาทำพันธุ์ต่อค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราก็คอยมาศึกษาพร้อมๆกันนะคะ วิธีการดูแลมะเขือก็ไม่ได้ยากนะคะ อันนี้เราจะใส่ปุ๋ยที่เราหมักเอง ปุ๋ยที่เราหมักเองก็จะมีส่วนผสมของปุ๋ยที่เราหมักเองก็จะมีขี้ไก่ ขี้วัว ถ่านละเอียด ดิน แล้วก็กากมะพร้าว และที่สำคัญก็คือ EM นะคะ ส่วนผสมของมันก็มีไม่มากค่ะ แล้วเราก็จะมาผสมกัน แล้วก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณสัก 7 วัน แล้วก็จะรดน้ำ จะรดน้ำหมักทิ้งไว้ประมาณ 7 วัน 7 วัน 7 วันนี้เราก็ทยอยรดน้ำเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าปุ๋ยที่เราหมักเนี่ย มันจะมีอุณหภูมิที่ร้อนมาก โกยไปนี่ควันขึ้นเลย เราก็ต้องใช้วิธีการรดน้ำ รดน้ำบ่อยๆ เพื่อที่จะให้อุณหภูมิของปุ๋ยนี่เขาลดลง เมื่ออุณหภูมิของปุ๋ยหมักลดลง เย็นเป็นปกติเมื่อไหร่ เมื่อนั้นเราถึงจะเอาออกมาใช้ได้ค่ะ นี่ แล้วก็จะทำให้พืชเราโตวันโตคืนแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลย วันนี้ก็พาทุกท่านมาชมมะเขือเขียว มะเขือยาวเขียวของเรานะคะ ก็พอได้เข้าใจกันไปเล็กน้อยแล้ว เดี๋ยวรอบหน้าจะพาทุกท่านไปติดตามพืชผักของเราที่เราปลูกกันอีกต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ